น้ำแข็ง น้ำแข็งบด ถ้าเรายังไม่กินเราก็น้ำแข็งใส่ช่องฟรีซไว้ก่อน หวานหอมชื่นใจ ปู่ย่าตายายเราเรียกหวานเย็น ขนมไทยหวานเย็นมีหลายอย่าง มีของแข็งมีข้าวโพด สาคู ลืมซื้อ เฉาก๊วยมาใส่ด้วย ใส่ได้สารพัดอย่าง เฉาก๊วยก็มีประโยชน์ เฉาก๊วยเป็นพืชสมุนไพรเป็นเถาเลื้อย เขาตากแห้งแล้วก็เอามาต้มเคี่ยวเอาน้ำ น้ำจะออกสีเข้มๆเกือบดำ สีน้ำตาล เสร็จแล้ว กรอง ตอนยังร้อนๆอยู่ก็กรองก่อนกรองเศษกากอะไรใบไม้ออกก่อน กรองแล้วก็ปล่อยให้เย็นไม่ต้องไปใส่ผงวุ้นเลยธรรมชาติของ เฉาก๊วยอ่ะ เขาจะจับตัวเป็นก้อนอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไป เสียค่าผงวุ้นมาใส่ไม่ต้อง เสียค่าลงทุนอะไรเพิ่มเลย ถ้าเราเอาเฉาก๊วยไปใส่ผงวุ้นเพิ่มมันจะทำให้ จับตัวแข็งกว่าเดิมซึ่ง ไม่อร่อย ตัวเขาเองอะ จับตัวเซตตัวเป็นก้อนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องให้แข็งมากกว่าเดิม กระด้างลิ้นเปล่าๆ ต้มกรอง เทใส่ภาชนะใส่ถาดแล้วปล่อยให้เย็น แล้วมาตัดเป็นชิ้นหรือว่าตัดเป็นเส้นก็ได้กินกับน้ำเชื่อมน้ำแข็ง มีประโยชน์ต่อร่างกาย แก้ร้อนในแก้อะไรช่วยบำรุงตับไตอวัยวะภายใน ไม่ว่าจะทำอะไรของอาหารหวานอาหารคาว ที่สำคัญที่สุดคือความสะอาด สะอาดทั้งคนทำสะอาดทั้งวัสดุอุปกรณ์สถานที่ วัตถุดิบ ทุกอย่างต้องสะอาด ถ้าเริ่มต้นที่คนทำไม่สะอาดอะไรก็ไม่สะอาด ของที่มีประโยชน์ก็จะมีพิษมีภัย ใช่ไหมคะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้พากินลอดช่องรวมมิตร อร่อยอร่อย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ